โอ้จัดจัดส่งนี่ให้ให้บริการที่หายากนะ เพราะว่านัดหมายแล้วก็ตรงเวลามากนะครับ พนักงานทีมงานค่อนข้างพร้อมมาก ประทับใจเป็นเป็นอีกจุดหนึ่งที่ประทับใจในหลายจุดนะ professional มาก เขามีวิธีการในการติดตั้งเตียงแบบเรียกว่าเงียบมากเลยแล้วก็ เขาก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะ เป็นบริการหลังการขายที่ดีมากนะครับ criteria ที่สำคัญก็คือ เตียงต้องต้องแข็งแรง เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนรูปร่างใหญ่ ต้องช่วยในเรื่องของแผลกดทับ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาอยู่ บนเตียงเนี่ยแทบจะเรียกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแต่ละวัน ต้องช่วยในเรื่องของกรดไหลย้อน เตียงที่ที่ดีต้องต้องปรับ ในท่านั่งที่เหมาะสม เราก็ต้องสามารถที่จะปรับความสูงต่ำที่สุดในระดับที่เราพอใจ ช่วยในเรื่องการดูแลและก็เรื่องความปลอดภัย ต้องให้ความรู้สึกให้คุณพ่อมีความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะครับ ต้องนั่งนอนให้ให้สบายเลย จะดูทีวีจะทำกิจกรรมต้องทำได้จบที่เตียงนะ ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือ อยากจะเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับ ที่จะยืนยันว่า ALLWELL เนี่ย เขาตอบโจทย์ความต้องการของเราได้อย่างดีที่สุดเลยครับ